ก็เรียกกลับไปอินเสิร์ตก็เป็นประสบการณ์ที่แบบอธิบายยาก
จะจุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บ
เหมือนกันเพราะว่าด้วยความเงียบด้วย
จะจุ๊บจุ๊บหน่อยเร็ว
จิตของพี่ด้วยแหละที่ทำให้กับที่นี่ที่จะสัมผัสได้ชัดเจน
จุ๊บ จุ๊บหน่อย
ผมก็แว่วๆเหมือนกันผมก็ไม่แน่ใจ นะครับก็ถือว่าเป็นถ้ำที่บริสุทธิ์มากแล้วก็เชื่อว่าที่ที่บริสุทธิ์ขนาด
อ้าไม่เอาไม่อุ้มไม่อุ้มไม่อุ้มอย่างนี้
<laughs>
นี้ จะมีพลังงานที่ยิ่งกว่าบริสุทธิ์อยู่
ไม่อุ้มไม่อุ้ม
ซึ่ง เป็นบารมีของปู่นิลการนาคราชครับสาธุนะครับบารมีครับนี่ก็คุณ หลวงพี่มากๆครับที่นำทางพี่เซฟนะครับแล้วก็พี่เบลครับขอบคุณครับ
ตัวเท่าเด็กเลยเธอ
ไปมุดอะไรมา
ไปมุดอะไรก็อยู่ห้องครัวไง กิน
และนี่คือจุดสูงสุดของถ้ำนิลการแห่งนี้นะครับณ
ใช่
วัดถ้ำนิลการเนี่ยก็จะมี
เพิ่งอาบน้ำเมื่อวาน
หลายสิ่งหลายอย่างที่เราได้สักการะบูชาแล้วก็ขอพรท่านไม่ว่าจะเป็น
กินตุตุ
พระเจ้าทั้ง28พระองค์นะครับที่วันนี้ผมได้พูดพระนามทุกพระองค์
กินปลาทูไอ้ปลาหมึกทอด
ก็รู้สึกปิติอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ได้ชมธรรมชาติสัมผัสกับ
จิ้มจิ้ม
บารมีแล้วก็ความรู้สึกที่เข้มขลังของธรรมชาติแล้วก็บารมีขององค์ปู่นิลการนาคราช รู้สึกเต็มเปี่ยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการได้ สนทนาธรรมกับหลวงพ่อนะครับ สิ่งที่ท่านทิ้งไว้เหมือนกับพระ